เรียนท่านคณะกรรมการ ข้าพเจ้า นางสาวจิรนันท์ มั่งมีผล จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัย ราชภัฏราชนครินทร์ ปัจจุบันตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนวัดดอนทอง สุวรรณศรี ตันทิกุล ราชศึกษาลัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1ซึ่งโรงเรียนที่ข้าพเจ้าทำการสอนนั้น ตั้งอยู่ตำบลบางตีนเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นโรงเรียนพิเศษขนาดใหญ่ มีนักเรียนประมาณ 3,100 คน เปิดการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งทักษะที่สำคัญของรายวิชานี้คือ ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน และทักษะการเขียน ซึ่งทักษะการเขียนนั้นเป็นทักษะที่มีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิต เป็นทักษะที่ทำให้นักเรียนบรรลุตามเป้าหมายของการศึกษา แต่จากการที่ข้าพเจ้าได้ร่วมกันทำ PLC กับครูผู้สอนภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ยังขาดทักษะการเขียนบรรยายเรื่องราวที่เกี่ยวกับตนเอง และสิ่งใกล้ตัว ขาดการจัดลำดับความคิด ขาดการวางโครงสร้างของประโยค จึงเป็นที่มาให้ข้าพเจ้าริเริ่มอยากจะพัฒนาทักษะการเขียนภาษาอังกฤษของนักเรียน โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยเทคนิคการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน หรือ Activity Based Learning ที่เราเรียกกันง่ายๆว่า ABL นั่นเอง ซึ่งเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ นักเรียนได้ค้นพบ และสร้างสรรค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และทำความเข้าใจในเนื้อหาของบทเรียน ผ่านกิจกรรมที่นักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ซึ่งเทคนิค ABL นี้ ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมในหัวข้อเรื่อง การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ฉะเชิงเทราเขต1 จากนั้น ข้าพเจ้าได้นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั่วโมงเรียนนี้ ในชื่อแผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง She has dark hair ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในหน่วย All About Me เป็นการจัดการเรียนรู้และให้ข้อมูลในการบรรยายลักษณะของบุคคล ผ่านกิจกรรมกลุ่ม เพื่อพัฒนาทักษะการฟัง และศึกษาข้อมูลจากสื่อเทคโนโลยี จากนั้นนักเรียนนำข้อมูลที่ได้มาระดมความคิด สรุปความคิดรวบยอดของตนเองออกมาเป็นงานกลุ่ม และถ่ายทอดออกมาเป็น mind map จากนั้นนักเรียนออกมานำเสนอ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ เรียนรู้รูปแบบประโยค และโครงสร้างที่มีความแตกต่างกันในการใช้ verb to be และ verb to have จากนั้นนักเรียนแต่ละคนก็นำความรู้ที่ได้มา มาอ่านประโยค ประโยคที่เป็นการบรรยายบุคคล แล้วถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาด ซึ่งระหว่างการทำกิจกรรมในทุกๆกิจกรรมนั้น ข้าพเจ้าคอยสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน คอยให้ความช่วยเหลือ และเมื่อนักเรียนมีการปรับปรุง ข้าพเจ้าก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ สะท้อนกลับให้ทั้งนักเรียนในชั้นเรียนทุกคนรับรู้ร่วมกัน อันนำไปสู่การประยุกต์องค์ความรู้ เพื่อใช้ในกิจกรรม การเขียน การบรรยายบุคคลที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน ซึ่งมีการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ บนพื้นฐานความรู้เดิมที่มีมาก่อนด้วย นักเรียนสามารถค้นคว้าคำศัพท์ต่างๆ ทั้งสื่อเทคโนโลยี หรือจากเพื่อน หรือจากครู จากนั้นนักเรียนก็ทำผลงานของตนเอง ซึ่งผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้ นักเรียน 100% สามารถพัฒนาทักษะต่างๆ ของนักเรียนได้ทั้ง 3 ด้าน ตามเกณฑ์ที่ได้วางไว้ ในด้านที่ 1 ด้านความรู้ knowledge นักเรียนทุกคนมีความรู้ในการบรรยายบุคคล ได้คะแนน75%ตามเกณฑ์ที่วางไว้ ด้านที่ 2 ด้านกระบวนการหรือ process นักเรียนทุกคนเขียนบรรยายลักษณะของบุคคลได้คะแนน75%ขึ้นไปตามเกณฑ์ที่ได้วางไว้ และในด้านที่ 3 ด้านคุณลักษณะพึงประสงค์ นักเรียนทุกคนมีความมุ่งมั่น และมีวินัยในการทำงาน อยู่ในระดับดีขึ้นไปตามเกณฑ์ที่ได้วางไว้ แสดงให้เห็นว่า นักเรียนได้รับความรู้ มีความสนุกสนาน และมีความสุขในการจัดการเรียนรู้ ในกิจกรรมที่ข้าพเจ้าได้จัดขึ้นในชั่วโมงนี้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการจัดทำแผนการเรียนรู้ดังกล่าว ขอบคุณค่ะ